สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมษประจำวันที่ สี่ถึงสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ ภาพรวมนะคะ จะมีโชคมีลาภจากสตรีนะคะ หากคุณเป็นเพศชายก็เรียกได้ว่ามีผู้หญิงคอยเป็นแบ็คให้หรือเป็นที่ปรึกษาสนับสนุนให้คุณสำเร็จก้าวหน้านะคะ ส่วนท่านที่เป็นเพศหญิงอยู่แล้วก็ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ทำงานเก่ง มีความคล่องตัวนะคะ เคลียร์งานได้หลายแบบหลายทาง บางรายก็จะได้เจอข่าวดีในเรื่องของการงานในสัปดาห์นี้ ชาวเมษนะคะ มีโอกาสได้แสดงฝีมือ พบความก้าวหน้า พบความสำเร็จ ใครที่อยากเพิ่มตำแหน่งนะคะ หาความก้าวหน้าอาจจะได้ปรับตำแหน่งหรือปรับความรับผิดชอบเพิ่มขึ้น เรื่องของการเงินนะคะ จะเสียเงินแบบไม่คาดคิดนะคะ หรือว่ามีเรื่องด่วนๆจากตัวเองหรือคนรอบตัวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องวางแผนใช้เงินอย่างฉลาดนะคะ รู้จักมัธยัสถ์อดออมด้วย ตัดเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นให้ทันนะคะ ก็จะไม่บานปลายในสัปดาห์นี้ เรื่องของสุขภาพนะคะ ภายนอกนะคะ อาจจะดูเข้มแข็งนะคะ ภายในจิตใจนะคะ ที่ต้องปรับสมดุล อาจจะมีเรื่องความร้อนรุ่มนะคะ ใจร้อนหรือว่าความเครียดที่สะสมอยู่ อาจจะต้องพักผ่อนให้เพียงพอ บางรายเกี่ยวกับสุขภาพเก่ากำเริบนะคะ อาจจะต้องตรวจสุขภาพประจำปีเกิดขึ้น คนโสดสัปดาห์นี้นะคะ ถ้าพบรักนะคะ เหมาะกับการพบรักในสายงานอาชีพที่ทำอยู่ด้วยกันนะคะ หรือคนที่เก่งในเรื่องของการทำงานก็จะถูกโฉลกกันได้ง่าย ท่านที่มีคู่แล้วนะคะ จะมีเรื่องของภาระหน้าที่การงานให้ช่วยกันคิดช่วยกันถกปัญหานะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องอความรับผิดชอบภายในบ้านนะคะ เรื่องของค่าใช้จ่าย เรื่องการต่อเติมอาคารบ้านเรือน ซื้อของตกแต่งเข้ามาเกี่ยวข้องมากนะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซีหรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ